ใครปากไพ่ท่านแกพวกท่านว่าพวกข้าเหรอ
ฉันไม่ได้ว่าพวกแกน่ะ
ว่าไงท่าน
มีอะไรหรือเปล่า
โอ้ท่านมัน
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
อย่า
ว่าไงนะท่านว่าไงนะท่าน ไปกันเร็ว
ท่าน
ไปนี่
ท่านขึ้นมา
เร็ว
เร็ว
ไปไปมาข้างหลังอ่ะ
เหยื่อที่โดนรีดไถถ้าหากยอมก็ต้องยอมถึงที่สุด ถ้าไม่ยอมต้องแสดงตัวว่าไม่ยอมตั้งแต่แรก ห้ามทำเป็นยอมแล้วค่อยมายอมทีหลังอ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้วเหมือนแบบไอ้เมื่อกี้ใช่ป่ะเหมือนไอ้เมื่อกี้ใช่ป่ะ ถ้ามี20แล้วก็ล้อหลอกอ่ะ ที่อย่างเลื้อนเลยอ่ะ ใช่ป่ะใช่แบบนั้นป่ะข้ามีแค่20
อันนั้นมันโกหกเราได้พี่
โกหกแล้วทำยังไงอ่ะก็ซ้อมมัน
โกหกถ้าเราไม่เชื่อว่ามันมีน้อยเราสามารถเค้นมันได้
เข้าใจความหมายละ
เหยื่อที่โดนรีดไถของหรือเงินไปแล้วห้ามทำร้ายร่างกายคนที่มารีดไถในขณะนั้น หากจะแก้แค้นต้องรอเวลาหลังจากโดนรีดไถแล้ว15 นาที
รอแมนนะ
ไม่ได้นะถ้าท่านใส่20%แล้วจะใส่5%ไม่ได้
อ๋อแล้วถ้าใส่5%ต้อง
ท่าน
ใส่5%ใส่ได้ใบเดียวนะ
ข้าสอบถามหน่อยดิถ้าไปปล้นนี่ได้กี่คนเนี่ยท่าน
ได้5 คนอ่ะโอ้ท่านมาถามรอแมนเลย
เอ้าข้าขอโทษ
รบกวนถอดหน้ากากในเมืองด้วยนะท่านรบกวนหน่อยนะ
ได้นะได้นะท่าน
แล้วมันใส่บัตรเพิ่มโอกาสได้ไหม
บัตรเพิ่มโอกาสมันใส่ได้ใบเดียวอะท่าน 5%
เฮ้ยมานี่ข้าว่าสั่งสอนรอแมนหน่อยไหม
โอ้
เอาไหมล่ะท่าน
แล้วจะไหวหรือ
ไม่ท่านจะหนีดิงั้น
ข้าไม่หนีเอาไหมล่ะ
ท่านเปิดก่อนเลยได้ไหม
ได้ไหมล่ะ
มันดูดีได้ไหมอ่าน
แต่ว่าทำร้ายร่างกายรอแมนมันโดนหนักนะท่าน
โหกว่าจะมาคนสุดท้ายตลอดเลยร่างกายนี่ก่อนแล้วกันมึง
อยู่ตั้งนานแล้วท่าน
บัดซบตบเฉยๆไม่มีคนว่ะไม่มีคนไปไหนหมดวะคนไปไหนหมดอะท่าน
สั่งสอนรอแมนนะท่าน
มันไม่มีคนนะท่านเวลานี้
ไปที่อื่นก่อนเดี๋ยวไปถามท่านเชก่อนแป๊บนึงท่านเช
ข้าดูแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมาใครเนี่ยสวยจัดมานี่
ถ้าอีกที่ก็น่าจะแบ็ควอเตอร์นะท่าน
งั้นก็ไป
เขาไม่มั่นใจนะ
ม้าเนี่ยแกเอาม้าตัวนี้ไปเลยตัวเนี้ยแรงเร็วทะลุนรกสีน้ำตาลเนี่ยแกม้าน้ำตาลไปสิ
ให้ท่านมาดเลยท่าน
ไป
ท่านมาดไปเอาม้าสี
เฮ้ยม้าสวนข้าม้าสวนข้า
ต้องยิงเปล่า
พี่ทำอะไรอ่ะ
ข้าไล่มันไปมันสวนข้า
เอาเก็บหมวกก่อนเอ้ามามันหนี
ท่านรอแมนตกใจนะท่านจะทำแบบนี้เลย
อ๋อเนี่ยนะ
ท่าน lawman มองแล้วนะท่าน
มองกันมันมีอะไรล่ะถ้าเตือนอีกทีก็ลั่นเลย
แบ็กวอเตอร์
มันดูดิมันลั่นกันได้ไหม
แล้วดูแป๊บ
มันมีอีกที่หนึ่งอะแบบพอไปขุดหลุมไหมล่ะเขาอยู่ตรงนั้นกันเขาบอกว่ายิงกันถึงตีสี่แต่ตายของตกนะ
ไม่
ไม่ตกท่านไม่ตกไม่ตก
อันนั้นไม่นี่ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ red zone อะคล้ายๆ red zone
เออไปไหมล่ะ
ยิงได้แต่ต้องแต่งตัวเหมือนกันอะชุดดำเหมือนกันอะถ้าแต่ง
เชิ้ตดำเชิ้ตดำ
แต่ว่าของตกนะท่านเขาว่าสีมือแล้วตอนนี้น่าจะยังอ่ะ
อืม
ลองไปแบบขุดหลุม
ข้าว่าใบเบี้ยเอาเงินให้ไอ้นี่ก่อนไหมไอ้นี่มันไม่มีปืนว่ะไอ้คอมโบมันเล่นปืนเก่งแต่มันไม่หาปืนให้มันกันวะไปไถคนอ่ะ
ข้าอยากกระทืบ
แบบปากตอแหลเนี่ยแกกระทืบใคร
สภาพมึงยิงไม่โดนเลย
เอออะไรของมึงเนี่ยดูรับ
มันมีสูตรยิงรัวอยู่นะท่านพี่
ข้ารู้มาแต่ข้าทำให้ดูนี่
ไหนท่านโชว์หน่อย
นี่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 หนีเอ้าก็บอกให้หนีไงมาเลยข้าจะยิงร้อยมันดูเองนี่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 มานี่เดี๋ยวมันโดนม้า
จะสลักอะไรจะสลักอะไรล่ะ
โอ้
ท่านไอ้310อ่ะ
โอ้ท่านพี่ท่านจำข้าได้หรือเปล่าอ่ะท่านพวกท่านพี่นี่นะ
แกสลักอะไรอ่ะท่านน้อง
1342ท่าน
โอ้ไม่ใช่แกหนองฟาน
โอ้ขอโทษท่านพี่
แกสลักอะไรอ่ะท่านน้อง
310อ่ะ
ท่านของฟานวันนี้หน่อยท่านของฟาน
เอาไว้8 กรัมนะเอาไว้ยิงพวกคนปากไพ่นะปะ
โอ้
ใช่
ได้ใครปากไพ่ท่านแกพวกท่านว่าพวกข้าเหรอ
ฉันไม่ได้ว่าพวกแกนะ
อ๋อที่ท่านว่าไงท่าน
มีอะไรหรือเปล่า
โอ้ท่านมัน
โอ้โห
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
อย่า
ว่าไงนะท่านว่าไงนะท่าน
หยุดให้หมดเลยหยุดอะนี่หยุดก่อนนะหยุดก่อนนะ
ไปก่อนแล้วกู ไปก่อน เฮ้ยมึงจะขี่ม้ามาทำไมไป ไอ้นี่ใครเนี่ยมึง snipe มาป่ะเนี่ยใครวะ
ท่านมา
ไปกันไปเร็ว
ท่าน
ไปนี่
ท่านขึ้นมา
เร็ว
เร็ว
ไปไป มาข้างหลังอ่ะ ไปก่อน
ดิเพนดิ
เออมึงไปก่อน ว่าแต่เหลือนไอ้เหี้ยตอนแรกอ่ะ
เออ
มันไม่ตายเลยเหรอวะ
มันโคตรถึกอ่ะไอ้เหี้ย
มันเลือด150ไอ้นั่นอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยเพื่อนผมนั่นน่ะ
เออมันเลือด150มันอ่ะ
เก๊กไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เลือดมัน150เลือดมัน150มันน่าจะเอาส่วนสูงมา
ผมเอาค้อนฟันผมเอาปืนยิงไม่ตายเว้ย ป่าลาบเลยแหละ
พอเดี๋ยวทำเองเชียงแต่มันนะ
โอ้ได้มัน
มันเลือด150เว้ยไอ้เหี้ย
มันเป็นมือปืนเหรอ
ไม่มันเลือด150
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่เพื่อนมัน
<laughs>
มันอยู่ในไร่นี่แหละมันไม่รู้หรอก ถามข้าราชการ
แล้วพี่กายอ่ะพวกนั้นน่ะ
เรามันหนีกันไปแล้วก็
ไม่ใช่โดนท่านโรแมนเหรอ
ไม่ใช่เออรอแมนบอก
ไอโรแมนขี้เก๊กมันเลยยิงป่าราบเลยเมื่อกี้พวกนี้ป่าราบหมดเลย
รอแมนอะนะ
ใช่โรแมนบอกให้หยุดให้หยุด
<laughs> อยากมีหอกว่ะทีเดียวล่วงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอายิงปากพ่อยๆกูลั่นเนี่ย
<laughs>
ไอ้แม่งแต่ปืนไอ้เหี้ยของกูอันเนี้ยแรงแรงมากด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู มึงดูอันถ้ามึงไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดู แป๊บเดียวลองลงมาดิแบบดูด้วยนะว่ากี่นัดตายอ่ะลองดูนะ ไหนที่พี่ใช้นะอ่ะดูนะ หนึ่งเดี๋ยวปะ สอง
ไม่นะ
ไม่
ทีละ15
ก็นั่นแหละไม่จริงๆอ่ะมึงรอรีไวเวอร์มึงยิงกูดิ ไม่มันเป็นมัน set combo มัน set combo เลย
ขอลองยิง
เดี๋ยวอ่ะขอรีไวเวอร์มึงอ่ะ อันนี้ก็15มึงดูกูนะ
อุ้ย
ไหนมึงบอกไม่แรงมันเป็น combo อันเนี้ยเดี๋ยวหลับเลยที่ได้มาเนี่ย ใช้กันทุกคนเลยเขาบอกว่าคู่หนึ่งอ่ะเป็น M อ่ะ ตอนแรกอ่ะ แป๊บเดียวหลับเลยถ้าเลือด100ไอ้มันน่าจะเลือด150โคตรแรงอ่ะ